สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมจันทรเกษมปาร์คนะครับ โรงแรมมาตรฐานที่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม บนถนนรัชดาภิเษกเขตจตุจักรครับ โรงแรมของเรามีเป้าหมายในการให้บริการที่อบอุ่น เป็นกันเอง และครบวงจร ทั้งในด้านที่พัก การจัดประชุมสัมมนา และการบริการด้านอาหาร ด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบ ปลอดภัย และสะดวกสบาย ห้องพักของโรงแรมเรานะครับ โรงแรมจันทรเกษมปาร์ค มีห้องพักให้บริการทั้งหมด สี่สิบ ห้อง โดยทุกห้องได้รับการออกแบบให้มีบรรยากาศที่อบอุ่นและผ่อนคลาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ โทรทัศน์ โต๊ะทำงาน โทรศัพท์ภายใน อินเทอร์เน็ต ไวไฟ ฟรี เครื่องทำน้ำอุ่น และก็ตู้เย็นครับ ห้องประชุมและห้องสัมมนา โรงแรมจันทรเกษมปาร์ค มีห้องประชุมและห้องสัมมนาที่สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้หลากหลายขนาด เหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมทางธุรกิจ สัมมนาวิชาการ เวิร์กช็อป อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนะครับ เครื่องปรับอากาศ โปรเจคเตอร์และจอฉายภาพ นอกเหนือจากบริการห้องพัก ห้องอาหารและห้องประชุมแล้ว โรงแรมของเรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกมากมาย เช่น ไวไฟ ฟรีทั่วทั้งโรงแรม บริการซักรีดสำหรับผู้เข้าพัก ที่จอดรถกว้างขวางและปลอดภัย ระบบรักษาความปลอดภัยแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้ได้เลยครับ